วันนั้นเนี่ยถ้าเรามากัน5 คนเนี่ย แป๊บเดียวก็เสร็จครึ่งวัน เสียดายเปล่ามันเราก็จะได้รักษาวัฒนธรรม พาเด็กนักเรียนพาอะไรมาดู ว่าเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เรามีวิถีชีวิตช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ได้เราต้องใช้เงินอย่างเดียว แล้วก็ ถ้า เราไม่อยากให้เจ้าของแปลงเดือดร้อน ก็ต่างคนต่างก็หิ้วปินโตมา เห็นไหมหิ้วปินโตมา มีกับข้าวคนละอย่างสองอย่างเอามารวมกัน แล้วเราก็ไปเอาใช้แรงคืนเขา มันก็กลายเป็น ตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆเนี่ยทำหน่อยเนาะอย่าเลิกทำนะอันเนี้ยสวย ทำ
ตอนแรกเป็นถั่วนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ม่วงสิรินธร
ไม่อร่อยแล้วบอก มีคนก็บอกไม่อร่อย
มันแก่
เวลาเอาไปผัดเนี่ย สีตก แต่ถ้ากินดิบอย่างนี้เลย เราเอาไปต้มเอาไปผัดเนี่ยนะสีม่วงตก มันกระดำกระด่าง
ไม่สวยดู
ไม่สวย
ถ่ายรูปตรงนี้ไหม ตรงนี้สวย
สวัสดีครับ มาถ่ายรูปด้วยกัน
ไปเข้าไปถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายหน่อย
ไปเข้าไปเข้าไป
ครับ
เจ้าของแปลงเข้าไป
ปลูกยังปลูกต้นขึ้นช่ายเจ้ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
อันนี้ปลูกใหม่ กำลังปลูก
โอเค
เอาเนี่ยเอาเลย
แป้ง พนานาไปฝั่งนู้น
เหยียบได้ก็บอกเธอตัวเบา
พอพิษณุฝั่งนี้นะ
ได้
นั่นแหละ เขาบอกว่าสมไม่นี่เลย สมคำพังเพย ช้างเหยียบนา
ได้
ตัวไม่หนักแต่ช้างเหยียบนา มีลูกกี่คนเนาะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมพี่
ค่ะ
มีสองเห็นไหม
มีคนเดียว
แม่บ้านไม่ให้ความร่วมมือ
พ่อบ้านไม่ค่อยทำงาน
ไม่มีน้ำยา ขี้เกียจนะ
ไม่ค่อยขยันโอที
ไม่ทำโอที
นาน เมื่อก่อนตรงนี้เป็นฐานเนี่ย เมื่อก่อนตรงนี้เป็นฐานคนเอาถ่าน
คนหัว
เห็ดด้วย
หัวเห็ดด้วย
ป้ายเขาถอนมาจากที่อื่น
ป้ายมารวมกันไว้
ไม่ ตรงนี้ตอนแรกเป็นคนเอาถ่านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ตรงนั้นมีเตาถ่านทำเตาถ่าน
มีเตาถ่านค่ะ
มีท่อที่ผม
แต่ว่าถอดออก
มาดัดแปลงไป
เดี๋ยวรื้อฟื้นใหม่
แล้วเห็ดอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ก็เป็นคนหัวเห็ดนี่แหละ
แต่ตรงนี้ถ่านคุกอยู่
นี่